สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับแล้วก็ Binance เนาะรวมถึง ข่าวเกี่ยวกับ Altcoin อย่าง eth Mod นะครับผมหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักเนาะแล้วก็ Shiba ด้วยนะครับผมก็ถือว่ามีเรื่องที่ค่อนข้างดีในเช้าวันนี้ก็ คิดว่าเพื่อนๆชาวคริปโต น่าชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปสำหรับข้อมูลข่าวสารในวันนี้กันนั่นเองนะครับแล้วก็ก่อนที่ไปดูกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ เรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่สภาพตลาดโดยรวมในณขณะนี้กันก่อนนะครับก็เรียกได้ว่าตลาดหุ้นที่อเมริกาก็ค่อนข้างเขียวอยู่พอสมควรในณขณะนี้นะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้ตอนตีหนึ่งมีในเรื่องของ Fed Minutes ที่ออกมาเนาะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับหลายคนก็ price in ไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะสำหรับ การสรุปการประชุมนะครับผมสำหรับในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยในช่วงเดือนก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ดาวโจนส์เนาะพุ่งกว่า จะบอกว่าพุ่งไหม <laughs> คงไม่ได้พุ่งมากแต่ก็เขียวๆนิดนึงนะครับ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ เอส แอนด์ พี ขึ้นไป ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ NASDAQ ขึ้น ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็ต้องมาลุ้นว่า วันนี้คริปโต จะฟินๆหรือไม่อันนี้ผมก็คงตอบไม่ได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่สดใสอยู่บ้างบางส่วนหลังจากที่เมื่อวานนี้ทาง Voyager เนาะได้ยื่นล้มละลายไปนั่นเองนะครับผมนะก็ว่ากันไปนะครับถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ ยิ้มได้นิดนึงนะครับสำหรับเช้าวันนี้นั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจอะไรไปนะครับเพราะว่าล่าสุดทางดัชนี พี เอ็ม ไอ เนาะหรือว่า ดัชนี ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับผมหรือว่าการซื้อของบริษัทใหญ่ๆในขณะนี้เรียกได้ว่าปรับตัวลดลง สู่ระดับ ห้าสิบสองจุดเจ็ด ในเดือนนี้นะครับถือว่า ต่ำที่สุดตั้งแต่เดือนมกราคมเลยนั่นเองนะครับหรือว่าตั้งแต่ช่วงปีนี้เลยนั่นเองนะก็เลยเรียกว่ายังต่ำลงอยู่อย่างต่อเนื่องสำหรับตัวดัชนี พี เอ็ม ไอ นะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลย้อนหลังราคา Bitcoin กับตัว พี เอ็ม ไอ นะครับจะสังเกตว่าเวลาที่ พี เอ็ม ไอ เนี่ยมันเติบโตขึ้นหรือว่าบริษัทต่างๆก็ยิ้มได้ happy เนี่ย มีการจัดซื้อค่อนข้างเยอะเนี่ย โอเคช่วงนั้นเศรษฐกิจค่อนข้างดีราคาคริปโตก็ค่อนข้างยิ้มได้อยู่พอสมควรสำหรับ Bitcoin เนาะแต่กับการถ้า พี เอ็ม ไอ ตกลงมาหนักๆเนี่ยถ้าเราดูเนาะอย่างเช่นตรงนี้ ตกลงมาเนี่ยราคา Bitcoin ก็ค่อนข้างที่จะ drop ลงไปอยู่พอสมควรอันนี้เป็นช่วงโควิดนะ ก็โอ้โหอันนั้นก็ drop กันทั้งโลกอยู่แล้วนะฮะในขณะนั้นเนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งดัชนีที่เราเอาไว้ดูสถานการณ์ได้ว่าโลกคริปโตจะกลับมาแล้วหรือยังอะไรแบบนี้นะครับก็เราลองเอาค่านี้ไปพิจารณากันดูได้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของที่ทางฝั่งยุโรปกันบ้างนะครับล่าสุด รัฐสภายุโรปนะครับผมยื่นร่างเนาะที่จะ ทำให้นะครับนิวเคลียร์แล้วก็ แก๊สเนี่ยเป็นพลังงานสะอาดนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองเนาะว่าหลังจากที่นิวเคลียร์เป็นพลังงานสะอาดที่ทางยุโรปแล้วเนี่ยจะทำให้บริษัทต่างๆที่ยุโรปเนี่ยมีการใช้งานอะไรหรือว่าอุตสาหกรรมไหนที่มันจะได้ประโยชน์กันได้นั่นเองนะครับ แต่ก็ถ้าเราชาวคริปโตก็คงจะต้องมาดูว่าเฮ้ย อนาคตถ้าแบบ เหมืองขุดนะครับผมขุดเหมือง ด้วยพลังงานนิวเคลียร์ก็คือเป็นพลังงานสะอาดนะ อะไรแบบนี้นะครับผมที่ทางฝั่งยุโรปก็ถือว่ายุโรปเนี่ยเป็นโซนที่โอเคกับโลกคริปโตอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับยังไงก็ต้องรอดูเนาะว่า เรื่องนี้ ในอนาคตจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่ส่งผลเกี่ยวกับ Bitcoin หรือไม่ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Binance กันบ้างนะครับล่าสุด Binance ได้ทำการ remove trading fee นะครับหรือว่าค่าธรรมเนียมในการซื้อ Bitcoin นี่แหละนะครับผมแต่นี่ต้องบอกก่อนว่าเป็น เอ่อ spot นะเออไม่ไม่ใช่ เป็นค่าธรรมเนียมในการเทรดฟิวเจอร์นะครับซึ่งหลายคนผมคิดว่าน่าจะชื่นชอบในการเทรดฟิวเจอร์ถูกต้องไหมอันนั้นก็ต้องเสียเงินอยู่ตามปกตินะครับแต่ถ้าใครที่ซื้อ Bitcoin เป็นเป็นเหรียญเลยอ่ะเป็น spot เลยอันนี้ก็ ก็ถือว่าได้รับประโยชน์ไปนะครับผมสำหรับการปรับค่าธรรมเนียมในครั้งนี้ซึ่งก็จะเริ่มในวันที่แปดนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างโอเคเนาะแต่ก็ที่นี้นั้นเราไม่รู้ว่า จะจะฟรีไปจนถึงเมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็ต้องรออัปเดตจากทาง Binance กันอีกทีนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของทาง Glassnode กันบ้างนะครับล่าสุดการถอนเหรียญ Bitcoin ออกจาก Exchange รวมๆกันนะในณขณะนี้นะครับ เยอะที่สุดเป็นประวัติการตั้งแต่เคยเกิดมาเลยนั่นเองนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของชาร์ตนี้นะครับจะสังเกตนะว่า สี ส้มๆตรงนี้นะครับผมสีส้มๆตรงนี้ก็คือ หายออกไปจาก Exchange ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับเรียกได้ว่าไม่ไม่พอสมควรหรอกเยอะที่สุดเลยนี่แหละนะครับผมตั้งแต่ Bitcoin เคยเกิดมานั่นเองนะแท่งแท่งนี้นะครับก็ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องรอจับตาว่าจะมีอะไร เซอร์ไพรส์หรือไม่นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องรอดูเนาะแต่ก็ถือว่าเรื่องนี้ก็ มีการรับหรือว่ามีคนมีแรงเทขายเข้ามาเนี่ยก็มีคนคอยรับคอยรับแล้วก็เอาออกไป อยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับก็ไม่รู้ว่าราคาหมื่นปลายๆเนี่ยหรือว่าหมื่นกลางๆเนี่ย จะเป็นจุดสิ้นสุดแล้วหรือไม่นะครับเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ altcoin กันบ้างนะครับก็คือ อี เอฟ Mod นั่นเองนะครับผมก็หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะก็คือจะเป็นโปรเจกต์ที่อยู่บน Cosmos และก็เป็น อี วี เอ็ม นั่นเองนะครับผมก็ ชื่อง่ายๆเลยครับผมก็คือ Ethereum บวก Cosmos ก็คือ อี เอฟ Mod ก็คือสามารถที่จะให้ อี วี เอ็ม โปรเจกต์ต่างๆเข้ามาใช้หรือว่าเข้ามา ได้ประโยชน์จาก ไอ บี ซี หรือว่าต้องการที่จะมาคุยกับบล็อกเชนต่างๆที่อยู่บน Cosmos ได้นั่นเองผ่านทาง อี เอฟ Mod เนาะซึ่งก็ ตอนนี้ก็มี Mainnet เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งล่าสุดเห็นถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของตัวข่าวข่าวนี้นะครับก็เลยดูว่าอันนี้ผมไม่ได้ลองเข้าไปใช้นะเขาบอกว่า ห้าร้อย เอ พี อาร์ หรอหรือว่าแบบ stake เหรียญแล้วก็ได้เงินอะไรแบบเนี้ยมันมันเป็นแค่ช่วงแรกนะมันมันเพิ่งเปิด Mainnet นะครับก็เลยได้ทำให้มันค่อนข้างที่จะเร็วแรงนี่แหละสำหรับการทำฟาร์มนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยราคาเหรียญ อี เอฟ Mod ค่อนข้างที่จะ เหมือนจะกลับตัวหรือไม่อันนี้ก็ต้องไปวิเคราะห์กันต่อเพิ่มเติมกันเอาเองสำหรับตัวโปรเจกต์นี้แต่ก็อาจที่จะหาซื้อได้ยากหน่อยนะโปรเจกต์นี้ไม่ได้ มีขายอยู่ Exchange ทั่วไปนะครับก็คงที่จะต้องใช้งาน DeFi ก็ลองเข้าไปศึกษาดูแล้วกันสำหรับตัว อี เอฟ Mod เป็นโปรเจกต์ที่อยู่บน Cosmos เจ้าเจ้านี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของชิบะกันบ้างนะครับล่าสุด breaking นะครับมีคนซื้อเหรียญชิบะ ราวๆ หกพัน ล้านบาทหรือว่าสองร้อยสิบล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่า ราวๆยี่สิบ trillion เหรียญชีฟนะฮะก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรกันอยู่นะครับผมซึ่งก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูล Ethereum Whale หนึ่งร้อย อันดับในณขณะนี้เนาะอยู่บนชนอยู่บน chain Ethereum นะครับอันดับหนึ่งที่ถือเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยู เอส ดี ซี โอ้ถือ Stablecoin ค่อนข้างเยอะนะ อาจที่จะตุนเม็ดเงินเอาไว้ทำอะไรบางอย่างนะครับ อันดับสองก็คือชิบะนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าโหดอยู่พอสมควรอันนี้มีชิปดอทอันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นเพื่อนๆรู้จักกันหรือเปล่าฮะชิปดอทผมเพิ่งรู้จักกันนะเนี่ย <laughs> เพิ่งเคยเห็นนะไม่ค่อยได้ดูเว็บนี้นานนะครับเพิ่งมาเห็นโอ้ก็ถือว่ามีเหรียญแปลกๆค่อนข้างเยอะชิปดอทนะฮะก็ว่ากันไป ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงเนาะซึ่งก็เป็นรองจากชิบะเมื่อก่อนนี่จะเห็น เหรียญดังๆอย่าง เอฟ ที ที เหรียญที่ใหญ่ทั้งนั้นนะที่เวล Ethereum Whale ถืออยู่นะครับแต่ในขณะนี้เรียกได้ว่า ห้าอันดับแรกเนี่ยก็เป็น Stablecoin แล้วก็เป็นเหรียญ น้องหมาอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะสำหรับข้อมูลข่าวสารสำหรับเช้าวันนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการ support ช่องนี้ยังไงอย่าลืมกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถที่จะสั่งซื้อกาแฟให้กับผมหรือว่าจะกดดูในเรื่องของตัวเนื้อหาข้อมูลพิเศษสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสั่งซื้อ EBOOK นะครับสามารถที่จะสั่งซื้อ ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยสำหรับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์รวมสูตรเทรด Bitcoin นะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่ให้การสั่งซื้อกันมานะครับผมแล้วก็อย่าลืมเสื้อนะครับผมโฮโฮแล้วก็ดอยดอยมีสีขาวสีดำนะลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นเดียวกันนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณกันอีกครั้งนะครับผมสวัสดีครับ